สวัสดีครับคุณผู้ชม ในปัจจุบันผู้ผลิตรถยนต์ต่างพัฒนาวิศวกรรมยานยนต์ สร้างเครื่องยนต์ให้มีขนาดเล็กลงที่ศัพท์ในวงการเรียกว่า downsizing เพื่อตอบสนองสภาวะในปัจจุบันทางการใช้ทรัพยากรต่างๆ การประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และการลดมลพิษ อย่างเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power ของเรา ก็มีขนาดเล็กกว่าเครื่องยนต์แบบเดิมๆ มาตั้งแต่เริ่มออกสู่ตลาดในปี 2558 แล้วนะครับ แต่มีสมรรถนะสูงล้ำด้วยเทคโนโลยีของ ISUZU ซึ่งเดี๋ยวค่อยมาอธิบายกัน มาดูหลักการทั่วไปก่อน แน่นอนว่าเครื่องยนต์ที่เล็กลง ย่อมใช้วัสดุน้อยลง ชิ้นส่วนต่างๆ เล็กลง รวมทั้งขนาดกระบอกสูบด้วย จึงมีปริมาตรความจุน้อยลง ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ทำให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงลดลง ส่งผลต่อการประหยัดน้ำมัน รวมทั้งน้ำหนักรวมของรถก็เบาลงด้วย จะกระทบต่อความรวดเร็ว สะดวกคล่องตัวในการใช้งานหรือไม่ มีวิธีแก้ไขอย่างไร ตอนหน้ามาคุยกันต่อ สวัสดีครับ